สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพีพีวันนี้ก็อยู่กับเกม Henry Stickmin Collection
ซึ่งแล้วไปนะนี่ไปว่าแล้ว Come on come on come on baby
ก็
ก็ถึงเป็นแบบนี้ Do you have
ทุกคนจำได้ไหม
มาเราคนไปติดตามมาไปก่อนเนาะ อ๋อ ไม่รู้อะ
ทุกคนยังจำได้ไหมครับนะ ในตอนที่แล้วเนี่ย เราได้ทำการเล่น episode 1ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนั่นคือแหกคุกเพราะว่าปล้นธนาคารมาอย่าหาทำนะครับนะ ก็เรา ก็น่าจะติดคุกครั้งที่2เพราะว่าเราจะไปปล้น diamond นะครับนะ
อ๋อ เขา คุณถามว่า ติดตามยังไงคะ ติดตามอย่างไร อ๋อติดตามแบบนี้
ถ้าใครยังไม่ดูตอนที่แล้วก็
แบบนี้ยาวแต่อยู่อยู่
คลิกไปดูที่ช่องของผมได้เลยนะครับนะ แต่ถ้าใครดูแล้ว กด sub แล้วกดไลค์แล้วก็ไปเล่นกันเลย episode 2 ปล้น
ทำยังไงเราก็ไม่รู้มันว่าเขาแบบความแบบนี้
episode ที่2โจรปล้น diamond
แล้วความแบบติดตามมันได้มันมีไลฟ์สไตล์
S the Diamond กด play เลย เฮนรี่ต้องสู้กับอะไร
As the mayor, I hereby declare the Tunisian Archaeological Exhibit
ของนำเสนอเพชรที่มีมูลค่าเป็นล้านล้านแสนเป็นโล
open.
มีค่ามากเลย
Yeah, thank you.
โอ้โหบ้านจนใช่ไหมเนี่ย
Yeah.
มองเพชรเป็นเงินเฉย เมื่อคือเงินดีๆนะครับเพชรเพชรเพชรมันถูกแล้วถูกแล้ว มันมีตัวเลือก เราจะพุ่งเข้าไปหรือเราจะเดินย่องเข้าไป แล้วพุ่งนี่คืออะไร เราควรเลือกอะไร
อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง
พุ่งหรือย่องไป ย่องน่าจะโดนเห็นพุ่งไปเลย อะอะไรอ่ะอ๋ออะไรวะ ฮะ รถเครื่องเหรอโอ้บ้ารัวแล้วเราเนี่ย <laughs> สกูตเตอร์อะไรวะ เฮ้ย แรงไปเลย ของเท่
Whoa. We got a breach headed towards the medieval section.
มีโจร ปล้นนะครับ
Roger that. We're preparing to engage.
นั่นแหละนายทำถูกแล้ว
Over.
โอ้ยโลด
ไม่ออก ยาวจังวะ
มาได้แล้วเฮ้ย ใช้ตะกร้าไปเลยตะกร้า <laughs> นะคะ หาแตก สายลาก ไปเลยครับ
And after that, they just up and arrested him.
นายว่า
Really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job.
ไก่กับไข่อะไรเกิด ก่อนนะฉันว่าน่าจะเป็นไก่นะ
I figured night guarding is much less dangerous than driving a
ฉันว่าน่าจะเป็นไข่นั่นแหละไข่เกิดก่อน โอ้ไม่ยินทำบ้านอีกแล้ว
crap.
เอาละครับอุ้ยสองดาว นึกว่า GTA กิ่งไม้นี่แหละดีที่สุด
<laughs> Wait.
เอาเพชร ปัว ผมเมื่อกี้ผมนึกว่า GTA GTA 3 GTA 4 GTA 5 หินก้อนหนึ่งก็ทำอะไรได้เหมือนกันนะจ๊ะ
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down.
สาม ดาว โอ้โหผมคิดว่าเป็น GTA สิ
ฮะ
ไอขี้ก้างเอลลี่ เอ้ย
ไม่ใช่
อันนี้ละ เหมือนเคยเล่นนะ แต่ผมไม่เคยเล่นแบบคอลเลกชันไง เอาแล้วครับสะพานขาด ทำไงดี
Sir, place your hands where I can see them.
มอบตัวมาซะ
Do not comply.
ตำรวจ
Bribery is a federal offense, sir.
เจน เมื่อคุณมอบตัวให้กับตำรวจ
Sir, place your hands where I can see them.
เอาไหม ไดมอนด์นี่แหละ เขาฆ่าตัวตายแล้วนั่นนะ
อันเช็ค
เพชรยังอยู่ ว้าว และอีกสองฉากจบ
พื้อ
มา
น้องมันเพื่อ ไปกินข้าว
ครั้งนี้เราเดินย่องเข้าไปบ้าง เดี๋ยวย่องเข้าไป ทำไมดี ทุกคนไอ teleport นี่ไม่น่าไว้ใจ อ่ะขุดเข้าไปก็โง่ดิ อ่ะ อ๋อมีขึ้นไปข้างบนด้วย teleport ขึ้นไปเลย น่าจะใช้ได้นะ โอ้ยมันใช้ได้ เย่นี่ไงขึ้นไปได้ด้วย ล่องหนอย่าล่องหน เราล่องหนผู้ทำเกมก็ไม่เห็นแล้วด้วย <laughs> ปะโถไอ้แฮนรี่โคตรโง่เลยเหรียญหนึ่งน่าจะช่วยเราได้เหมือนกับก้อนหินเมื่อกี้เลย
Oh, look.
ว้าวฉันโชคดีจริงๆเลยวันนี้ดวงออกแน่นอน จะ drop อ๋อ เราลงขึ้นไปเลยแล้วกันใช้วิธีโง่ๆนี่แหละ <laughs> เราจะตายแล้วมั้ง อ่ะเราใช้ตะขอลงไปแล้วกัน หวังว่าเราจะไม่โง่เหมือนเมื่อกี้นะ อ๋อเราจะทุบกันยังไง เลเซอร์ เราอย่าไปใช้ของแปลกๆเลยดีกว่าใช้ของธรรมดานี่แหละ <laughs> ทุบทีเดียวได้เป็น diamond สักแสน เฮ้ย เราเคยทำไงดี ชีสไหนลองสิ แฮร์รี่อะไรเป็นไร เกมหามาก อ่ะวิธีนี้เราใช้ได้
And after that, they just up and arrested him.
เข้าพุ่งนาไปเลย
Whoa, really? Yeah.
แต่รอดไหม อ๋อ กระโดดได้เลยแหละของธรรมดาใช้ได้ สปอยทำเผือกอะไร diamond ของธรรมดาที่เราถืออยู่ เอาของธรรมดาไปใช้ดีกว่าครับ นี่ไงไม่ต้องแบบของพิเศษของโดเรมอนก็ได้ นี่โว้ฉากจบ อย่างเท่ฉากจบ อย่างเท่เลยผู้ชมฉากจบ
ไม่เจ็บผู
เหลือแค่ฉากจบอีกอันเดียวนะครับนะ
หนังข้างหลังเลย
น่าจะใช่ไง
มาแล้ว
น่าจะย่องนะครับนะย่องไป
เด็กเรนาอยู่บนนั้น
ตอนนี้
ไป
เราจะใช้เจ้านี่นะครับนะลองใช้ของแปลกๆบ้าง
ปอนเองแต่น้องนายอ้ายปิน
ของวิเศษจากโดเรมอน
ปอนเองอะ อาเจ็บผูอ้าย
ของพิเศษ อ่านออกไหมเนี่ยเฮนรี่ นายอย่าเป็นคนโง่เหมือนโนบิตะ อ้าว เครื่องลายๆตัวเองก็เป็นน้ำ
ไม่โดบิตะไม่ได้โง่เด้อข้อจดโดบิตะอันหมอว่าถึงคนที่เก่งที่สุดในห้องของโดมิตะอันอนุบาลเอา
พี่พีอัดดิ พี่พีอัดดิ
อ้าว
โอเคตอนต่อไปเราใช้ของธรรมดานี่แหละดีที่สุดนะครับนะ เฮนรี่อ่านออกแล้วเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาอ่านออกแล้ว อ๋อใช้ของธรรมดาอย่างเช่น pickaxe เราเป็นชาวไมน์คราฟต์ creeper อะไรวะเนี่ย ทำไม
Yeah, so apparently there's something in that cake, and
โอ้โหนี่ มันคลิปนี่มันไมน์คราฟต์ชัด
used it to escape.
ไม่ครับ จิตเฉียด
And then I got fired. Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like this. What? Please,
ไร้สาระมากเลยไอ้หน้าโง่
shut up. Oh, I just
เฮ้ย
trying to have a conversation.
เอาปืนมา ตายซะปืนฉีดน้ำ เมื่อคุณเอาปืนมา
I just trying to have a conversation.
อ่ะ ใส่ถังระเบิดนี่แหละ
Ah!
ไอเฮนรี่เอ้ยทำไมมันต้องให้เราคิดอย่างเดียว เลยมันคิดเองเป็นไหมเนี่ยโอ้โห
I gotta warn some.
อ่านง่าย
คีขอโทษนะลูก เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
นายไปทำอะไรที่นี่อ่ะ
ไม่รู้ของแม่เวรย่อมระงับด้วยการเตะปากของเวร
ไปทางนี้ ถูกด้วย น้ำมันเพชรอันแสนมีค่าของโลกด้วยว่ะ น่าสนใจ แฉลง เราเป็นชาวมาริโอครับนะชาวมาริโอต้องใช้เห็ดกันอันนี้ไงชาวมาริโอจริงๆด้วย โอ้โหเพลงโคตรมัน เพลงโคตรมัน โอ้โห ไม่เป็นไรโอ้โหวุ่นวายกันมากเลยในนี้ นักสถานที่ ที่ผู้พัฒนาสร้างขึ้นผมอ่านไม่ออกกันละ
Sir,
ผมอายุไม่ กี่ขวบเอง
you might want to come look at this. I'm getting chaos readings at 10.6.
หัวหน้าครับว่านี่ ว่ามันคือโลกของอะไรของเอสเต็กเนี่ยครับ
It's coming from the museum. My God, it's over 9?
อะไรกัน แก ทำงานต่ออย่าเรื่องมากสิวะ
Yeah, I'm leaving this decision up to you, Corporal.
ข้าขอโทษ
Just hit one of those buttons to deal with this
นายลองดูดีๆก็ได้เนี่ยตั้งใจทำงานแต่อะไรก็ได้ยินเนียน
pressing situation.
อยู่
Who's watching TV? Get back to work! Sorry, Chief. I'm going back to work. Yeah, sorry.
เราใช้อะไรดี ระหว่างจานดาวเทียมกับฟันเฟืองกับ เครื่องคิดเลข กับ สารดาวสีอะไรอ่ะสารดาวสี สารดาวสีเนี่ย โอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเฮลี่ คนทั้งโลกก็เป็นซอมบี้ ไอ้นี่ก็พาเราซวยชัดๆ ลูกฟันเฟืองมาทำอะไรได้อะ ลูกฟันเฟืองมาทำอะไรได้ผมงง ลองกดดู เฮ้ย โอ้โหยโอ้โหยโอ้โห บอกแล้วว่ามันทำอะไรได้ โอ้โห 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 เพลงโคตรมัน ทางออก ทำไงดีเฮนรี่นายจะตายหรือจะอยู่ที่นี่ สติ๊กบินถูกทำลาย โอ้โห โคตร slow motion เสียดายเลยเฮนรี่ เราแพ้หรือเราชนะเนี่ย น่าจะแพ้ เฮ้ย เพชรมา โอ้โห ฉากนี้โคตรเท่โคตร epic โคตร epic กับผู้ชมฉากนี้ epic แบบ สุดๆอะ
Epic epic
เราไข ฉากจบได้ครบแล้วฉาก fail เราใส่ได้แค่ ไขใส่ได้แค่ใส่ได้แค่ ไขได้แค่12เต็ม40เอาเป็นว่าใน episode ที่3ผมขอไว้ EP หน้านะครับนะ ซึ่ง episode ที่3นี้ใน EP หน้าผมว่าน่าจะเป็นการปล้นของเรือของเจ้า airship อะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันไว้ EP หน้า
EP นะ